อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่ แมนซิตี้ยังลังเลต่อสัญญาเควินเดอบรอยน์ เรือใบสีฟ้ายังไม่ตัดสินใจเจรจาต่อสัญญากับกองกลางชาวเบลเยียม เพราะยังเป็นห่วงเรื่องสภาพร่างกาย ฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อกีฬาต่างประเทศชื่อดังรายงานว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์เก่าพรีเมียร์ลีกยังลังเลที่จะเจรจาต่อสัญญากับเควินเดอบรอยน์กองกลางตัวเก่งของทีม ห้องเครื่องเบลเยียมย้ายมาร่วมทัพแมนซิตี้ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า เป็นกำลังหลักในการไล่ล่าความสำเร็จของทีมมาโดยตลอด แต่เขาเริ่มเจอปัญหาการบาดเจ็บเล่นงานบ่อยขึ้นในระยะหลัง โดยเฉพาะฤดูกาลนี้ที่ได้รับบาดเจ็บตั้งแต่เกมนัดแรกและยังไม่ได้ลงช่วยทีมอีกเลย โดยสัญญาของมิดฟิลด์วัย สามสิบสอง กับแมนซิตี้จะหมดลงในปี สองพันยี่สิบห้า แต่ก็มีรายงานว่าสโมสรลังเลที่จะต่อสัญญากับเขาเนื่องจากต้องรอพิจารณาเรื่องสภาพร่างกายนักเตะซะก่อน ทางนี้เดอะบอยลงเล่นให้กับแมนซิตี้ไปแล้ว สามร้อยห้าสิบแปด นัดรวมทุกรายการ ทำไป เก้าสิบหก ประตูกับอีก หนึ่งร้อยห้าสิบสาม แอสซิสต์ ช่วยทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก ห้า สมัย ฟุตบอลถ้วยในประเทศ เจ็ด สมัย และยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีก หนึ่ง สมัย แมนซิตี้พร้อมทุ่มสุดตัวหลังอัลวาเรสหลังฟอร์มเข้าตาเรอัลมาดริดและบาร์เซโลนา มีรายงานว่าแมนซิตี้พร้อมทำอย่างเต็มที่ในการรั้งตัวฮูเลียนอัลวาเรสไว้อยู่กับทีมต่อไป และนักเตะโชว์ฟอร์มเข้าตาทั้งเรอัลมาดริดและบาร์เซโลนาสองทีมดังสเปน เป็นที่ทราบกันดีว่าอัลวาเรสกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มร้อนแรง หลังจากที่ทำไปแล้ว สี่ ประตูกับ สาม แอสซิสต์จาก เก้า นัดในศึกพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ สามารถทดแทนการขาดหายไปของเควินเดอบรอยน์ได้อีกด้วย อีกทั้งเจ้าตัวยังเป็นหนึ่งในนักเตะอายุน้อยที่มีประสบการณ์ในทัวร์นาเมนต์ใหญ่อย่างฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเขาก็สามารถพาอาร์เจนตินาคว้าแชมป์โลกมาครองได้เมื่อปลายปีก่อน ล่าสุดฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานว่าแมนซิตี้มั่นใจว่าพวกเขาจะรั้งตัวนักเตะวัย ยี่สิบสาม ให้อยู่กับทีมต่อไปได้ แม้ว่าจะได้รับความสนใจจากหลายทีมในยุโรป โดยเฉพาะในรายของเรอัลมาดริดและบาร์เซโลนาที่จับตามองสถานการณ์ของอัลวาเรสอย่างใกล้ชิด เชื่อว่าทั้งมาดริดและบาร์ซ่าได้มีการเจรจากับแมนซิตี้ถึงความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของอัลวาเรสมาแล้ว แต่ทว่าทีมของเป๊ปไม่รีบร้อนที่จะปล่อยนักเตะออกจากทีม อีกทั้งนักเตะก็เพิ่งขยายสัญญาออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด นั่นทำให้แมนซิตี้ถือไพ่เหนือกว่าในการเจรจา เป๊ป กวาร์ดิโอลาชี้เออร์ลิง ฮาแลนด์รู้ตัวดียิงมากกว่านี้ได้ เป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนซิตี้ยอดสโมสรแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษกล่าวว่าเออร์ลิง ฮาแลนด์รู้ตัวดีว่ายังสามารถเล่นได้ดีกว่านี้ได้อีก ฤดูกาลนี้ฮาแลนด์ลงเล่นไปแล้ว สิบสาม นัดในทุกรายการทำไป เก้า ประตู แต่ เก้า ประตูที่ว่านั้นเกิดขึ้นในพรีเมียร์ลีก ขณะที่ในแชมเปี้ยนส์ลีกเขายังยิงไม่ได้เลย ถึงแม้จำนวนประตูที่ทำได้จะดูเยอะ แต่หลายคนมองว่าฟอร์มโดยรวมของเขายังเทียบซีซั่นก่อนไม่ได้ ความคาดหวังมันสูงมากๆ แต่เขาก็รับมือกับมันได้ดี เขารู้ดีว่าเขาสามารถทำประตูได้มากกว่านี้อีก ทั้งในรอบแบ่งกลุ่ม และจากเก้านัดแรกของพรีเมียร์ลีก เขาน่าจะยิงได้มากกว่าฤดูกาลก่อนด้วยซ้ำ โดยซีซั่นที่แล้วฮาแลนด์ยิงไป ห้าสิบสอง ประตูจาก ห้าสิบสาม นัดในทุกรายการ เปิดโผทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกนัดที่ เก้า ผู้รักษาประตู กิเยโม วิคาริโอจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ แม้จะมีช็อตจ่ายพลาด แต่เขาก็โชว์เซฟลูกโขกของชาวปารินยาด้วยมือเดียว ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญไม่ทีมโดนขึ้นนำ กองหลังเฟอร์กิล ฟานไดค์จากลิเวอร์พูล โชว์เห็นถึงความนิ่งและคุมเกมรับได้อย่างดีเยี่ยม สกัดลูกกลางอากาศได้เยอะมาก กองหลังแฮร์รี่แม็กควายจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คืนฟอร์มแกร่งสร้างผลงานได้น่าประทับใจ มีสถิติที่บาร์มอนเลนด้วยการจับบอล หนึ่งร้อยสี่ ครั้ง ผ่านบอลสำเร็จ เจ็ดสิบเก้า จาก เก้าสิบสาม ครั้ง วางบอลยาวแม่นยำถึง สิบสาม ครั้ง ดวลชนะคู่แข่ง หก จาก สิบเอ็ด ครั้ง และเคลียร์จังหวะสำคัญได้อีก สาม ครั้ง กองหลัง คีแรน ทริปเปียร์จากนิวคาสเซิล มีผลกระทบเชิงบวกต่อเกมรุกเสมอ มีส่วนร่วมกับประตูของนิวคาสเซิลให้เห็นอยู่เรื่อยๆ กองกลาง จาคอบเมอร์ฟี่จากนิวคาสเซิล ไม่แน่ใจว่าประตูที่ทำได้มาจากความมั่นใจหรือไม่ แต่นอกเหนือจากช็อตนี้เขาก็มีส่วนร่วมกับประตูอีกสองครั้ง กองกลาง โคพาเมอร์จากเชลซี สังหารลูกโทษได้นิ่งเกินวัย อีกทั้งการเล่น มีความน่าตื่นตาตื่นใจ กลายเป็นคนสำคัญของเชลซีในยุคนี้ไปแล้ว กองกลาง ปีแอร์ เอมิล ฮอยเบิร์กจากสเปอร์ ลงเล่นเป็นตัวจริงเกมลีกหนแรกของซีซั่น เนื่องจากอีบิซูมาติดโทษแบนซึ่งดาวเตะเดนมาร์กก็ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยม โดยเฉพาะการเข้าปะทะ กองกลาง ไบรอัน เอมเบโมจากเบรนท์ฟอร์ด กลับมาทำประตูได้อีกครั้ง หลังเปินฝืด สี่ เกมติดต่อกัน กองหน้า ซงฮมินจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ ฟอร์มร้อนแรงต่อเนื่องทำประตูได้อย่างเฉียบขาด แถมใจกว้างผ่านต่อให้เจมส์แมดิสันสอยตะกอปิดกล่อง กองหน้า โมฮัมเหม็ดซาลาห์จากหงแดงลิเวอร์พูล แม้จะเริ่มเกมแบบฝืดๆ แต่สุดท้ายโมซาลาห์ก็มีสองประตู แสดงเห็นถึงความเฉียบขาดที่ลิเวอร์พูลจะขาดเขาไปไม่ได้เลย กองหน้าคริสวูดจากนอตติงแฮมฟอเรสต์ ได้ลงเล่นเกมลีกเป็นครั้งที่สอง แต่จัดการเบิ้ลสกอร์ แต่น่าเสียดายที่เจ้าป่าไม่อาจสามารถคว้าชัยชนะเหนือลูตันได้ ฟอร์มตกระนาว เปิดเผยโฉมหน้าทีมยอดแย่พรีเมียร์ลีกประจำนัดที่ เก้า ผู้รักษาประตูโรเบิร์ตซานเชสจากเชลซี เบียดกันสูสีกับราวิดายาที่ติดเข้ามาในทีมชุดนี้ แต่ความผิดพลาดของซานเชสมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เชลซีชวดคว้าชัย กองหลังแอชลีย์ยังและเอเวอร์ตัน แม้จะมีช็อตบล็อกลูกยิงได้สวย แต่ดันพลาดท่าโดนใบเหลือง จากจังหวะตามไปสกัดลุยดิอาซทำให้เอเวอร์ตันเหลือตัวน้อยกว่าในแต่ครึ่งแรก กองหลังโอเล็กซานเดอร์ชิเชนโกจากอาร์เซนอล มีจังหวะพลาดง่ายๆไม่ค่อยมีสมาธิ ลงเล่นได้แค่ครึ่งแรกก่อนจะโดนถอดออกไป กองหลังมาร์เกฮีจากคริสตัลพาเลซ เมื่อจับบอลพลาดจนโดนชอนลองสตาฟหลุดเข้าไปสอยประตูที่สาม เกมรับพาเลซเละเทะจริงๆในเกมที่เซนต์เจมส์พาร์ค กองหลัง มานิโอคานจี้จากแมนซิตี้ เจอปัญหาตอนโดนไบรตันโต้กลับไม่พอยังสกัดไม่ขาดโดนอสุฟาติสองประตู หนำซ้ำยังโดนใบเหลืองสองตอนช่วงทดเจ็บอีกด้วย กองหลังคาวิลบาสซี่จากฟูแล่ม สับสนกับตำแหน่งเพื่อนร่วมทีมจนโดนซึงฮงมินกระทุ้งประตูขึ้นนำ กองกลางจอร์จินโญ่จากอาร์เซนอล การกลับมาเยือนถิ่นเก่านัดนี้ไม่น่าจดจำเอาซะเลย ผ่านบอลพลาดมากครั้งและคุมเกมก็ไม่ได้ กองกลางลูอิสคุกจากบอลทมัต ควบคุมตัวเองไม่อยู่ไปเฮดวาร์ดใส่ฮวางฮีชานจนโดนไล่ออกนี่คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้บอลทมัตแพ้วูฟคาบ้าน กองกลางเอสซันอัลวาเรซจากเวสต์แฮม เจองานยากไม่ต้องรับมือตัวรุกวิลล่าซึ่งเป็นเกมที่ไม่ค่อยดีนักสำหรับเขา กองหน้าอันโตนี่จากแมนยู ก็ยังคงไร้พิษสงเหมือนเดิมโดนเปลี่ยนตัวออกกลางครึ่งหลัง กองหน้าเจ้าเปโดจากไบรตัน ช่วงเวลาที่อยู่ในสนามไบรตันแทบไม่มีโอกาสสร้างเกมรุกเพื่อทำสกอร์ได้เลย ก่อนโรเบโตเดซาบี้จัดการเปลี่ยนตัวออกจากสนามไป ทอสซามองลุ้นแชมป์ลีกปีนี้สู้หลายทีม เลอันโดร ทอสซาตัวรุกของอาร์เซนอลเชื่อว่าการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้จะมีหลายสโมสรที่จะต่อสู้กันไปจนถึงช่วงท้ายฤดูกาล แข้งเบลเยียมทำประตูตีเสมอช่วยทีมเก็บหนึ่งแต้มในเกมที่เสมอกับเชลซี สองสอง ในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา รักษาผลงานยังไม่แพ้ใครในฤดูกาลนี้ด้วยการเก็บ ยี่สิบเอ็ด คะแนนจาก เก้า นัด จากสถิติชนะ หก เสมอ สาม เมื่อมองจากตารางคะแนนที่มีในตอนนี้ สเปอร์ออกสตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยม เช่นเดียวกับแมนซิตี้และลิเวอร์พูลก็อยู่ในมาตรฐานของตัวเอง เห็นได้ชัดว่ามีหลายทีมที่เสริมความแข็งแกร่งให้กับสโมสรของพวกเขา และมันคงจะใกล้เคียงกันมากเมื่อถึงช่วงท้าย ทอสซากล่าว